สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม DarkHarpoon กับเกม Pokemon TCG Pocket กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมารีวิว deck อะไรดูก็ไปรับชมกันเลยครับ deck ที่เราจะมารีวิวในวันนี้เป็น deck ของทางตัวเกโคกะ EX นะครับผม ก็เกโคกะเป็นโปเกมอนที่ทุกคนน่าจะเคยเห็นนะครับ ตามอนิเมะที่เป็นตัวหลักของในภาค เอ็กซ์ วาย นะครับผม ก็เรียกได้ว่าโหดจากในเมะมาถึงในเกมนี้เลยนะครับ ก็เรามาดูความสามารถของตัวเกโคกะ X กันนะครับ เกโคกะ X มีพลังชีวิตที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หน่วยนะครับผม ใช้ สอง จี้ในการโจมตีมี damage อยู่ที่ หนึ่งร้อย หน่วยนะครับ และมี ability คือ หนึ่ง ครั้งต่อ turn นะครับ สามารถสลับโปเกมอนธาตุน้ำ หนึ่งตัวนะครับ กับโปเกมอนบน bench ของเราได้นะครับผม ก็เป็นความสามารถที่ไว้ใช้สลับขึ้นลงครับทำให้การเล่นของเราสามารถโปรยิ่งขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูการ์ดใน deck กันเลยครับ การ์ดใน deck ก็จะเป็นตามรูปนี้นะครับสำหรับวิธีการเล่นก็จะคล้ายๆกับ deck Suicune นะครับผมที่เป็น deck meta ของ patch ที่แล้วนะครับ ก็เราจะใช้ Suicune ขึ้นก่อนครับ เพื่อเพิ่มการ์ดมืออย่างต่อเนื่องทำให้ทางเลือกในการเล่นเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วอาจจะใช้ทาง Suicune เป็นตัว damage หลักนะครับ หรือจะใช้เป็นเกโคกะ X ก็ดูได้ตามสถานการณ์เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเขาลงการ์ดบน bench ฝั่งเขาน้อยนะครับ เราก็จะใช้เป็นเกโคกะครับเป็น damage หลัก หรือถ้า bench ของทั้งสองฝั่งนะครับ เยอะมากหรือเต็มนะครับ ผมก็อาจจะใช้ Suicune นะครับเป็นตัว damage หลัก ก็เราจะใช้ตัวเกโคกะ X นะครับ ช่วยในการสลับหรือถอยครับผมทำให้เราไม่ต้องเสียจี้ในการสลับถอยครับผมทำให้การเล่น flow ยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ใส่เกโคกะร่างธรรมดาครับมาตัวหนึ่ง เพื่อเอาไว้รับมือกับตัวโอโดริโดริหรือเอาไว้ตอดนะครับ แล้วใช้ไซรัสดึงขึ้นมาเพื่อในการเก็บแต้มนะครับที่จำเป็นนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างการเล่น deck นี้กันเลยครับ มาครับเกมนี้เราได้เริ่มที่หลังนะครับ ส่ง Suicune ลงไปเลย เจอกับทางทิวโทนะครับ ก็เป็น deck ของทางเมกาทิวทอริสแน่นอนครับ มาคู่กับอีบุยนะครับผม น่าจะเป็นทางนิมเฟียนะครับ เอามาเร่งการ์ดใน deck ใช้โปเกบอลไปก่อน ตามด้วย Professor Research ครับ ก็ลงการ์ดไปทั้งคู่เลยนะครับ จากนั้นติดจี้กับซุยคุนแล้ว จบ turn ครับ อืม เขาเลือกลงเมกาทิวทอริสไว้ตัวด้านหลังนะครับ อืม เนี่ยเลือกติดจี้ทิวโท อย่าหลับนะ ขอแค่นั้นแหละ ถ้าหลับนี่เล่นยากเลยครับ โอ้โห ดวงทอยเหรียญเรา ไม่เคยจะดีสักรอบหนึ่งครับ ก็ในเมื่อหลับทำอะไรไม่ได้ครับ ผมก็ จะ อีโวนะครับ เป็น เกโคกะก่อน จากนั้นใช้ skill ครับ ต่อเลือดของเมกาทิวทอริสลงไปนะครับผม ติดจี้กับซุยคุนอีกตัวหนึ่งแล้ว อืม จบ turn ก่อนครับ ตอนแรกอยู่ว่าจะเอาไซรัสลากขึ้นมาดีไหม แต่ เก็บไซรัสเป็นไม้ตายน่าจะ work กว่านะครับ โอ้โห ถ้าเพื่อนๆมี trick การทอยเหรียญก็สามารถแชร์ไว้ได้นะครับ ในใต้คอมเมนต์ เพราะว่าผมทอยเหรียญได้ห่วยแตกมากครับตอนนี้ เขาอีโวเป็นเมกาเทริสอีกตัวหนึ่งแล้วก็ลงอินดี้มาครับ อืม เล่นยากครับตอนนี้ จากที่เราจะได้เริ่มก่อนก็ มาเสียเรื่องการ ดวงเรื่องทอยเหรียญนะครับ ก็เสียซุยคุนไปเลยครับ อืม มาส่งซุยคุนอีกตัวนึงขึ้นไปเลย ลงเคโรมัสึครับ อืม จากนั้นจะใช้มาสเปรนครับผม ลดการ์ดมือเข้าไป ถึงจะใช้สลัดดึงตัว ด้าน หลังมานะครับ แต่เขาก็ถอยกลับไปใน turn หน้าอยู่ดี ก็เลยเลือกที่จะไม่ดึงนะครับผม ก็เพิ่มเลือดให้กับซุยคุนครับ แล้วโจมตีเข้าไปเลย ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเดี๋ยวเทิร์นหน้าเอาสลัดดึงได้ครับ มาเป็นนิมเฟียนะครับผม ก็จะได้จั่วการ์ดเพิ่ม ฮิวขึ้นมาก่อนหนึ่งที ถ้ามีฮิวเพิ่มอาจจะปิด damage ไม่ลงนะครับ ดูซิว่าเขาจะมีฮิวอะไรอีกหรือเปล่า อืม ขอส่งอินิดี้ขึ้นมานะครับ แปลว่าจะจบ turn แล้ว โอเคครับ มาจบเกมนี้กันเลย ไซรัสครับผม โอ้ย ขอโทษครับ แล้วก็ จบเกมนี้กันเลย ก็ตอนแรกนึกว่าจะแย่นะครับ เพราะว่าหาดวงทอยเหรียญห่วยแตกนะครับ แต่ก็พลิกกลับมาชนะได้นะครับในเกมนี้ มาครับ เกมนี้เราได้เริ่มที่หลังนะครับ ส่งเคโรมัสึลงไปเลยครับผม เจอกับเคโรมัสึเหมือนกันนะครับผม น่าจะเป็นเด็กที่คล้ายกันนะครับ มากับอินนิดี้นะครับ ทางเคโรมัสึของเขา แล้วก็ซุยคุนครับ จั่วการ์ดครับ อืม ติดแจนเคฟครับ ให้เคโรมัสึ การ์ดในมือนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็โจมตีลดเลือดเข้าไปครับ ถึงแม้เขาจะฮีลได้นะครับผม อืม ดูซิว่าเขาจะ move ยังไงนะครับผม เขาเลือกส่งซุยคุนขึ้นมานะครับ แล้วน่าจะจบ turn เลย จั่วการ์ดกันอีกทีครับ เราส่งซุยคุนลงไปบ้างครับ ตามด้วย Rare Candy Evo เป็น เกโคกะ อี เอ็กซ์ เลยครับ ตอนนี้ถือว่าดีนะครับ เราได้เริ่มโจมตีก่อนแล้ว ทางเขานี่กว่าจะโจมตีได้ก็ต้องใช้เวลาอีกหนึ่ง turn นะครับ turn หน้าเขาโจมตีไม่ได้แน่นอน เขายังติดจี้ไม่พร้อมนะครับ มาเป็นซุยคุนอีกตัวหนึ่งนะครับ อืม เดี๋ยวเราใช้ Copycat เลยครับผม อืม อืม จริงๆการ์ดมันก็ดีนะครับ แต่ผมจะยังไม่ลงคิโรมัตสึแล้วกันครับ เพราะว่า turn หน้านะครับ เขาเอาซุยคุนขึ้นมาแน่ แล้วเราจะโดนตีก่อนแรงกว่านะครับ ก็เลยเลือกที่จะไม่ลงการ์ดเพื่อลด damage ของฝั่งเขานะครับผม ลงคิโรมัตสึมาอีกตัวหนึ่ง อีโวครับเป็นเกโคกะ ตามด้วยเพิ่มเลือดนะครับ เขาเร่ง damage ได้ แปดสิบ นะครับตอนนี้ แต่บวกด้วยการต่อเลือดของตัวเกโคกะนะครับ ก็จะต่อเลือดได้เยอะขึ้นนะครับ อืมเดี๋ยวเราฮีลครับด้วยอิริดะ โจมตีครับ คือจริงๆผมก็อยากลงโปเกมอนเพิ่มอยู่หรอกครับ แต่มันจะเสี่ยงที่เกโคกะผมจะโดน เค โอ ในทีเดียวนะครับผม เพราะว่าถ้าเขา อีโว เป็นเกโคกะอีกตัวหนึ่งแล้วใช้สกิลสองที แล้วโจมตีก็อาจจะร่วงได้เหมือนกันครับ เลยต้องระวังไว้ก่อนนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะถอยซุยคุนออกไปหรือเปล่า หรืออย่างไรเอ่ย เพราะว่าถ้าเขาไม่เพิ่มเลือดนะครับ เทิร์นหน้าเราปิด damage ได้ เขามาเป็น ฮีดะนะครับ อืม โอเคครับ เราปิดเกมได้แล้ว ก็เดี๋ยวเราลงเคโรมัสึกับซุยคุนลงเลยไปครับ ลงไปเลย จากนั้น ใช้ซุยคุนของเราครับผม ก็ damage จะปิดได้พอดีนะครับ ก็เป็นการดึงจังหวะของเกมนี้นะครับ ทำให้เราชนะเกมนี้ไปได้ครับผม มาครับ เกมนี้เราได้เริ่มก่อนนะครับ ส่งซุยคุนลงไปก่อนเลยครับผม เจอกับธาตุไฟนะครับ ก็น่าจะเป็นทางอาจาโม่นั่นแหละครับ เมกาบาชาโม่ คือเจอกับธาตุไฟเราได้เปรียบก็จริงนะครับ แต่อย่าให้เขาอีโวเร็วเลยครับ ถ้าเขาอีโวได้เมกาบาชาโม่เร็วนี้ เราก็แทบจะสู้ไม่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันตีแรงมาก อืม ลงเคโรมัสึกับซุยคุนลงไปเลยครับ จบ turn ก่อน อืม ดูซิว่าเขาจะทำยังไงต่อ ติด Rocky Helmet ไว้นะครับ จากนั้น อืม โดนเขาต่อเลือดครับ ในยี่สิบหน่วย โอเคครับ จั่วการ์ดเพิ่มอีก อีโวเลยครับผม เป็นเกโคกะครับ ใช้สกิลครับผม เพื่อต่อเลือดของเขาไปก่อน การ์ดเราเหลือหกใบ ผมจะติดที่กับซุยคุนตัวหลังนะครับ แล้วจบเทิร์น ถามว่าทำไมต้องติดที่กับซุยคุนตัวหลังก็เพราะว่าผมกลัวเขาอีโวเป็นเมกาบาชาโมเลยเลยแล้วเราทำอะไรไม่ได้นะครับ มาครับเป็นวาคาชาโม แล้วใช้ Copycat นะครับ อืม จะมาเลยหรือเปล่า อืม เหมือนจะยังไม่มาครับผม ระแวงมากไปเอง อืม แล้วเราระแวงมากไปเองก็เสียเทิร์นเล่นนะครับ เดี๋ยวเราลดเลือดครับ แล้วก็ติดที่กับเกโกคาชิระครับ เผื่ออีโวเป็นเกโคกะ อี เอ็กซ์ จากนั้นติดชั้นเคฟกับซุยคุนตัวหลังนะครับผม แล้วก็ใช้มาครับ ลดการ์ดบนมือเข้าไปก่อน จบเทิร์นครับผม ได้เป็น Copycat มา ก็จริงๆก็จะบอกว่าเราดวงสวยประมาณหนึ่งมันก็ได้นะครับ เพราะว่า ตอนนี้เราต้องการเกโคกะ อี เอ็กซ์ ซึ่งเหลือสามใบในเด็คนะครับ แล้วเราใส่มาสองใบนี่ มันอยู่ใต้เด็คสามใบเลยครับ ทั้งสองตัว อืม เหมือนเขาก็ยังไม่ได้ทางบาชาโม่เหมือนกันนะครับ เราลงเกโคกะไปเลยครับ จากนั้นครับ ส่ง Suicune ที่เราเตรียมพร้อมไว้ไปด้านหน้าครับผม เก็บแต้มกันก่อน เขาเอาฮีทมอลลงมาแน่นอนครับ เราก็โจมตีเก็บแต้มไปครับ ได้มาสองแต้มแล้ว ถ้าเทิร์นหน้าเขาไม่มีเมกาบาชาโมเราก็ ชนะเลยนะครับ อืม นั่นเนี่ยครับ ปกติก็จะมาในเวลาแบบนี้แหละครับ อืม โดนเตะไปครับผม ทอยเหรียญกัน โอ้โห ดวงทอยเหรียญเราไม่มีแล้วนะครับ อืม ผมไม่สู้ตรงๆแล้วกันครับผม สู้ตรงๆมันก็สู้ได้แต่มันเสี่ยงไหมครับ ไซรัสครับ แล้วเราก็ชนะเกมนี้ไปได้ครับผม โดยการเลี่ยงสู้ตรงๆกับทางเมกาบาชาโม แต่เขาได้เมกาบาชาโมค่อนข้างช้านะครับ ก็เลยทำให้ เราพอจะเล่นได้จนชนะได้นะครับในเกมนี้ จบกันไปนะครับสำหรับการรีวิวเด็คในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กับช่องของเราด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปรีวิวเกี่ยวกับการ์ดใบไหน หรือโปเกมอนตัวไหน ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ